ไปเป้าไปเป้าโอ้ยหลบ
เอาปะ
ไปเป้า มองไม่เห็นเหรอนี่ แอบไปป่ะ
จำเที่ยง
อันไหนจำได้แล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ค่อยๆขับป๊าป๊า ไอ้คันนั้นนะเอาไปให้เขาดูปะ เอาไปปะ ไปแล้วป๊าป๊ากลับบ้าน แล้วหนูก็ นี่ก่อน หนูอยู่ อันนี้อยู่ก็ยายก่อนเดี๋ยวแม่จะต้องเตรียมโอ้ยายช่วยเก็บแล้ว โอเค